ห้องนิรภัยอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ใต้อาคารสยามกัมมาจล ตั้งอยู่ในชุมทางรถไฟทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวทุ่งสงเชื่อว่า ภายในมีทรัพย์สมบัติล้ำค่า เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แบงก์สยามกัมมาจล หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบัน มาตั้งสำนักงานสาขาแห่งแรกของประเทศไทย ในยุคที่ทุ่งสงเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด เป็นสถานีชุมทางรถไฟภาคใต้และศูนย์กลางธุรกิจเหมืองแร่ หลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง อาคารถูกปล่อยร้าง เพิ่งมาพบว่ามีตู้เซฟขนาดใหญ่ ยังไม่มีช่างกุญแจคนใดเปิดได้
โดยปกติโดยปกติกุญแจไม่มีการเจาะกันนะเพราะจะมีกุญแจสำรองอยู่อย่างที่ไทยพาณิชย์ใช้อยู่ประจำรุ่นใกล้เคียงกันก็มีครับ แต่ก็จะมีกุญแจสำรองกุญแจก็หายเขาก็ไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าเป็นรหัสแบบหมุนต้องเจาะ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีมีห้องนี้อยู่นะ แต่ความคิดของตัวเองว่าคงจะเป็นอะไรของรถไฟสักอย่างหนึ่งคิดนะเมื่อก่อนเนี่ยที่คิดแต่ว่าพอตอนหลังก็ได้ได้ข่าวว่าเขาเขาว่าเขามีห้องนี้โบกปูนเอาไว้พี่เอออยากรู้ว่า ว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิด ค่ะ ผมว่าถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่พี่จะมาดู อยากดู อยากรู้ อยากดูให้ได้ว่าเป็นอะไร เพราะตอนนั้นตั้งแต่สมัยที่ว่ามาอยู่ทุ่งสงเมืองพศสองพันห้าร้อยเจ็ดก็พี่อายุกี่ปีเองแปดเก้าปี แล้วมาอยู่ ตึกหลังนี้มันมีอยู่แล้ว
บรรยากาศการเปิดห้องนิรภัยภายในอาคารสยามกัมมาจลหลังเก่า อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่ชุมทางรถไฟทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ชาวทุ่งสงเชื่อว่าภายในมีทรัพย์สมบัติล้ำค่า ขณะนี้ช่างกุญแจที่มีความเชี่ยวชาญจากธนาคารไทยพาณิชย์กำลังใช้ความพยายามในการเปิดห้องนิรภัยที่มีความสลับซับซ้อน ท่ามกลางความสนใจจากประชาชนที่มาเฝ้ารอดูกันอย่างเนืองแน่น ความพยายามไขห้องนิรภัยแต่ยังไม่สามารถทำได้ นายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง ทรงชัยวงศ์วัชรดำรง จึงให้ใช้กล้องรูเข็ม มองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา ส่องเข้าไปภายในรูระบายอากาศ ความกว้าง สอง นิ้ว หนา ยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อหาคำตอบว่ามีสิ่งใดซ่อนอยู่ภายใน ภาพจากกล้องทำให้คนที่มารอสังเกตการณ์จำนวนมากต้องผิดหวัง ไม่มีสมบัติแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่พบมีเพียงกล่องเหล็กความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร วางอยู่ที่มุมห้อง และลังไม้ขนาดความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ยาว สิบ เซนติเมตร อธิพัฒน์โภคินพิทยานันท์ถ่ายภาพ สรารัตน์ รัตนสุวรรณ เนชั่นทีวี รายงาน